พานแก้วพิภพ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รับเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
อันนี้ยังเป็นนักเรียนอยู่เลยอ่าเป็นเยาวชนเสียงดี
น่ารักด้วย นะคะ
รับเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับสำหรับแชมป์ปีนี้
รางวัลชนะเลิศครับ
สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะไม่ใช่ว่าอันนี้เป็นซองนะคะ
นักร้องหญิงครับนักร้องหญิง
แล้วก็ติดต่อรับรางวัลกับเจ้าหน้าที่นะคะ ไม่ใช่ได้ได้ซองแล้วกลับบ้านเลยนะคะ
ในการแกะสลักผลไม้นะครับ ชนะเลิศเลย เอาทีมที่ชนะเลิศเลยนะครับได้รับเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้แก่ทีมโรงเรียนเมืองกลางประชานุกูล อ่าโรงเรียนเมืองกลางประชานุกูลรับรางวัลชนะเลิศ สองพันห้าร้อย บาท เรียนบ้านหนองเมืองกลาง โรงเรียนบ้านหนองเมืองกลางครับรับรางวัล สองพัน บาทครับส่งตัวแทนมาเลยครับ
ค่ะเชิญบนเวทีเลยนะคะ
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก่อนนะครับชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาได้แก่ ที่ วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอ
เงินรางวัล
ร์
หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
อ่ะมาเลยอ่ะนักร้องนี่แหละมารับรางวัลเลย
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับเงินรางวัล สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ท่านสสอยู่ก่อนนะคะท่าน มี มีมีอีกรางวัลอีกนะคะ รางวัลแปรรูปอาหารจากลำไยนะคะประเภทมัธยมศึกษารางวัล รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ
โรงเรียนบ้านหนองเมืองกลาง
เงินรางวัลหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ
รับเงินรางวัลหนึ่งพันสามร้อยบาทครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ชนะเลิศได้แก่โรงเรียนบ้านหนองเมืองกลา
เงินรางวัล
ง
หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ต่อไปเป็นเงิน รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะโรงเรียนบ้านหนองแกค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองแกครับขึ้นมารับรางวัล หนึ่งพันสามร้อย บาทครับรองอันดับหนึ่ง
ขอเรียนเชิญมารับรางวัลบนเวทีนะคะ
รองชนะเลิศอันดับสองครับได้ที่สามได้แก่โรงเรียนบ้านเหล่าตำเย
เงินรางวัล หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ
โรงเรียนบ้านเหล่า ตำแยครับขึ้นรับรางวัลเลยครับ หนองเรือ
เชิญโรงเรียนบ้านหนองเรือนะคะรับรางวัล หนึ่งพัน บาทบนเวทีด้วยค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองเรือครับขึ้น ภาพเหล่านี้จะไปปรากฏทั่วโลกเลยนะครับทั่วประเทศทุกสื่อสิ่งพิมพ์โซเชียล
ค่ะ
นะครับ
ค่ะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีภาพของตัวเองอยากจะได้นะคะสามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะคะที่เว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะคะเราจะเก็บภาพกิจกรรมดีๆตรงนี้ภาพสวยๆตรงนี้ไว้ที่เว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรโดยการนำของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรค่ะท่านวิเชียรสมวงศ์ค่ะ
ขออนุญาต นางรำทุกท่านนะครับยกมือขวาขึ้นหน่อยเร็ว
ยกมือเลยค่ะ
อ่ายกมือไว้ยกมือไว้นะครับยกมือไว้สวยแล้วครับสวยแล้ว
สวยมากเลยนะคะ
อ่าขออนุญาตบันทึกภาพทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะครับเราจะนะครับออกสื่อหลายช่องทางนะครับต่อไปนี้ลำไยของนะครับบึงแกจะโด่ง
อำเภอกุดชุมนะคะ
โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ ขอบคุณครับและเชิญหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านบนเวทีเลยครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีเลยครับ
ค่ะเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีนะคะ
ท่านวิเชียรสมวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร และแม่งานของเราในวันนี้ท่านจักรพงษ์แก้วโชตินายกเทศมนตรีองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม อาทางอบจเชิญน้องนิดครับ
ค่ะขออนุญาตแนะนำในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรขวัญใจพี่น้องชาวอำเภอกุดชุมท่านวิเชียรสมวงศ์ค่ะ มาทุกปีนะคะมาให้กำลังใจท่านทุกปีนะคะแล้วก็ ขาดท่านนายกก็ต้องถ้ามีท่านนายกท่านหนึ่งค่ะ และก็ท่านชัยยงยนต์พันธ์นะคะที่ปรึกษาพิเศษท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรค่ะ
ครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของส่วนราชการอำเภอกุดชุมนะครับท่านแรกครับท่านดุสิตสุทธิประภาปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอกุดชุมครับตัวแทนท่านนายอำเภอ ท่านพันตำรวจโทสันตพงศ์พัสสุพิชาตินะครับรองผู้กำกับการสภ.กุดชุม ท่านธนพัฒน์ศรีชนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามครับ นางคำผายแก้วสวัสดิ์ครับเกษตรอำเภอกุดชุม นายสุริยันสิริดลพัฒนาการอำเภอกุดชุมสสใกล้รุ่งบุญภูงานะครับแทนผอสกรอำเภอกุดชุมนสวนิดาผุดพองครับ ผู้ช่วยผู้จัดการธกสกุดชุมครับ นายมงคลชื่นตาครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนา นายแสงอาทิตย์อาทิตย์ชื่นตากำนันตำบลกุดชุม นายสนิทกอกลม
ค่ะ
ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับลำดับต่อไปขออนุญาตเข้าสู่พิธีเปิดโครงการจัดงานส่งเสริมอาชีพและผลิตผลทางการเกษตรงานลำไยนะครับของการองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านจักรพงศ์แก้วโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้และโอกาสเดียวกันนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านไกรเอี่ยมจุรารองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรประธานในพิธีรับกล่าวรายงานและทำพิธีเปิดเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านครับ
ส่วนจังหวัดยโสธร ท่านธนพัฒน์ศรีชนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยโสธรเขตสาม พร้อมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรทุกๆท่าน กับผมนายจักรพงษ์แก้วโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมในนามของคณะกรรมการจัดงานส่งเสริม อาชีพและผลผลิตทางการเกษตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในปีนี้ภายใต้ชื่องานลำไยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมและองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรขอกราบเรียนเชิญครับ
ใหญ่ร่วมกับท่านนายกเทศมนตรีตำบลกุดชุมนะท่านพี่น้องประชาชน ผู้ทำเกษตร ของอำเภอกุดชุมทุกท่านนะครับท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนายกเทศมนตรีนายกอบต ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดในนี้ของระดับจังหวัดเนี่ยมีตัวจริงเสียงจริงมาหมายสองท่านนะมีท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธรนะ กับอีกคนหนึ่งท่านหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ก็สาวสวยสองท่านนะซึ่งเกี่ยวอบจคือดูแลทั้งระดับจังหวัดกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ยที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้ มีรายได้นะผมเคยบอกหลายครั้งว่า ยโสธรเนี่ยมันเป็นเมืองผลิต เราจะมีอะไรจะมีข้าวมาตรฐานไหนมีผลไม้ยโสธรผลิตได้หมดแต่ไม่ใช่เมืองการค้า คนผลิตจะไปขายด้วยเนี่ยมันอาจจะลำบากนะครับทางท้องถิ่นก็ได้กรุณาให้ให้การสนับสนุนนะที่จะจัดตลาดเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้มีรายได้นั้นจุดมุ่งหวังของของงานของเราไม่ว่าจะเป็นภาคราชการหรือภาค องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนจุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือทำให้พี่น้องประชาชนได้อยู่ดีกินดีนะครับจะอยู่ดีกินดีได้เนี่ยผลิตภัณฑ์ทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องมีตลาดผลิตมาต้องขายได้นะครับเพื่อให้มีการเป็นอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไปนะก็วันนี้อากาศมันร้อนนะเรามาเปิดบ่ายโมงพอดีนะก็โบต้องว่าอย่างไรนะเอาเป็นว่าเอาเปิดเลยแล้วกันนะครับก็ให้พวกเราได้ ได้ ได้มี กิจกรรมนะครับมันจะมีอีกส่วนหนึ่งผมขออนุญาตอย่างหนึ่งคนที่ใส่เสื้อแบบผมเนี่ยเสื้อสีขาวเหมือนประธานเนี่ยอันนี้กลุ่มกลุ่มแรลลี่ที่จะขับมาแล้วก็มามาเที่ยวนะครับคนพวกนี้ผมดูศักยภาพแล้วเขาจะมีศักยภาพในการใช้เงินและก็ซื้อของของเราได้มากที่สุดนะครับถ้าเห็นคนใส่เสื้อสีขาวอย่างผมเดินผ่านตรงไหนเนี่ยดึงมือเข้าไปในร้านเลยนะครับจับมือซื้อของเลยนะไปวันนี้เขาต้อง จะต้องได้จะต้องหมดวันนี้แหละนะครับก็ขอให้การจัดงานบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์กราบขอบคุณท่านท่านนายกอบจนะตอนนี้ก็ ก็พอถึงมามาตรงเวลาเปิดพอดีท่านก็เลย ให้ผมขึ้นมานะครับแล้วเปิดต้องกราบขอบคุณกราบขอบคุณนายกเทศบาลตำบลกุดชุมนะที่ที่ได้ทำแล้วก็กราบขอบคุณหัวหน้าส่วนทุกท่านนะครับที่จะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมนะเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนานะครับผมเห็นแวบไปไหนเราไม่รู้นะครับ ก็พวกเราก็ช่วยกันนี่แหละนะครับช่วยกันเพื่อพี่น้องประชาชนของพวกเรานะครับก็ขออนุญาตเปิด งานเทศกาลลำไยของอำเภอกุดชุมณบัดนี้ครับครับ
น้อง
ค่ะเรียนเชิญบนเวทีเลยนะคะ
ทั้งสี่ทีมเตรียมตัวรับรางวัลเพราะว่าทั้งสี่ทีมมีรางวัลหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครับ ตอนนี้แจกแจกแตงโมคนละหนึ่งลูกนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะได้ รับแตงโม หนึ่งพันห้าร้อย ลูกนะคะสำหรับท่านสจเศรษฐการกองศรีมานะคะตอนนี้เริ่มแจกแล้วนะคะหลังจากพิธีเปิดก็เริ่มแจกแล้ว
ครับ อามาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องแก น้องแกขึ้นมาเลยครับน้องแกครับ
ชนะเลิศรถ
เอาขึ้นมาเลยครับน้องแกรับเงินรางวัล แปดพัน บาท
เอาด่วนด้วยนะคะด่วนด้วยนะคะค่ะ
จากท่านนายกเลยครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเงินรางวัล เจ็ดพันห้าร้อย บาทได้แก่ทีม เมืองกลางประชานุกูล
เงินรางวัล เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ
เมืองกลางประชานุกูลครับตอนนี้รถผลไม้แจกฟรีนะครับใครจะไปเอาก็ไปเอาแจกผลไม้ฟรีที่รถรถแห่เลย
เอาแต่ผลไม้นะคะปีที่แล้วเนี่ยตะกร้าหายนะคะ
เอามาที่สองมา ที่สองเมืองกลางประชานุกูล
ปีนี้ ปีนี้ไม่ต้องเอาตะกร้าไปด้วยนะคะเอาเฉพาะผลไม้
รางวัลที่สามครับจะได้รับเงินสด เจ็ดพัน บาทได้แก่ทีม รวมหมู่สิบแปด ยี่สิบ สิบสามครับ
เชิญรับรางวัลบนเวทีเลยค่ะ
หมู่สิบแปดหมู่ยี่สิบหมู่สิบสามครับรับเงินรางวัล เจ็ดพัน บาท และรางวัลที่สี่ครับทีม ทองสำริดครับ ได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทครับทองสำริดครับ เอามาเลยครับมาเลยครับคุณพี่เชิญรับรางวัลเลยครับ หมู่สิบแปดหมู่ยี่สิบหมู่สิบสามครับรับ เจ็ดพัน บาทครับ ทองสำริดรับ ห้าพัน บาทครับ
ค่ะเชิญบนบนเวทีเลยนะคะค่ะเชิญค่ะ
กินวิบากชายหญิงขึ้นมาบนเวทีเลย กินวิบากเก้าท่านที่แข่งขันไปแล้วเก้าท่านกินวิบากขึ้นมาบนเวทีเพื่อรับรางวัลเลยครับ ทองสำริดครับ ทองสำริด ห้าพัน บาทครับมารับเลยครับ ทองสำริดครับ อาทองทอง
เช็คเช็คเงินรางวัลด้วยนะคะ
ทองสำริดอยู่ไหนครับทองสำริดครับ
อาทองสำริดอยู่ไหนคะตัวแทนก็ได้นะคะเชิญรับรางวัลหน้าเวทีด้วยค่ะ
อาทองสำริดครับบ้านทองสำริดเด้อมารับกันรางวัล ห้าพัน บาท
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว
ตัวแทนก็ได้นะคะตัวแทนก็ได้ค่ะทองสำริดนะคะ
อาทองสำริดมาแล้ว
อ่ามาแล้วนะคะ
อาแล้วต่อไปจะเป็นการประกาศนะครับการแข่งขันนะครับกินวิบากนะครับขอเรียนเชิญขึ้นมาทั้งเก้าท่านเลยครับ ทั้งเก้าท่านเลยครับกินวิบากครับ อ้าว อาจารย์นักดนตรีซองโดฮี standby เลยครับ